สวัสดีค่ะ พบกับ Piyathida อีกครั้งนะคะ เห็นคลิปช่วงนี้ดูคลิปที่เขาไปเก็บเห็ดแถบยุโรปแล้วรู้สึกว่า ทำไมฉันไม่ไปอยู่ที่นั่น ฉันอยากไปเก็บเห็ด วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาคุณมาเก็บเห็ดแล้วก็เก็บหน่อไม้ในไต้หวันกัน ไปดูค่ะว่าเราจะไปเก็บกันที่ไหน ไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะป่าเห็ดของดิฉัน มันมีเห็ดอันนึงนะ มันเหมือนกับเห็ดผึ้งหวานที่เขาไปเก็บกันนะ แต่โคตรแพงเลย 95 บาท เหมือนไหม เหมือนไหม เห็ดผึ้งหวานที่เขาไปเก็บกันนะคะ เหมือนเห็ดผึ้งหวานที่เขาไปเก็บกัน อันนี้คือเห็ดที่ซื้อไปวันนั้น ซื้อไปทำน้ำพริก อันนี้อร่อย เดี๋ยวจะซื้อเห็ดนี้ แล้วก็ซื้อเห็ดนี้ แล้วก็ซื้อเห็ดนางฟ้า อีตู่บอกไม่ไหว เราก็ต้องตื่นขึ้นมาแกงนางตอน 5 ทุ่ม สงสารอีตู่เหลือเกิน แกงเปิดแบบฟ้าวๆ กับครัวขาดๆ เกินๆ ของเรา น้องอีตู่น่าสงสารนะ จะไม่รอดแล้ว ตื่นขึ้นมาแกงเปิดตอน 5 ทุ่ม